สนับสนุนโดย แลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อย ชุดเครื่องนอนพรีเมียร์ซาติน พรูเดนเชียลประกันชีวิต
ผมทราบดีนะครับว่าคนไทยเนี่ยเราไม่ทิ้งกันและเป็นคนไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีน้ำใจมากอย่างธารน้ำใจที่ไหลรินมาช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นเหตุน้ำท่วมหรือว่าภัยแล้งนะครับคนไทยเราไม่ทิ้งกันและนี่ก็อีกหนึ่งโอกาสนะครับที่บริษัท เจ เอส แอล รายการจันทร์พันดาวนะครับที่จะ ช่วยเหลือคนสู้ชีวิตนักสู้ชีวิตที่บางคนอาจจะร้องเพลงไม่ได้หรืออะไรแต่ก็ยังมีอีกหลายท่านที่ประสบประสบเหตุความขัดข้องทางทางเศรษฐกิจของทางบ้านนะฮะก็ร่วมกันบริจาคมาได้ที่บริษัท เจ เอส แอล ครับผมก็จะเป็นอีกหนึ่งส่วนที่จะช่วยบริจาคและก็จะเป็นกำลังใจให้นักสู้ชีวิตเหล่านี้ผ่านพ้นอุปสรรคในชีวิตตลอดไป
ชุดที่สี่สนับสนุนโดยไฮลักซ์รีโวนะครับ เมื่อกี้ผ่านไปแล้วเป็นของแปลกแล้วเอาของสวยๆงามๆมาครับเชิญครับน้องน้ำหวานครับเชิญครับ
นี่
ผมว่านะไม่มีผิดไม่มีถูกอยู่แล้วอะไรก็ได้นะฮะถ้าแบบขอให้มอบความสุขมอบรอยรอยยิ้มให้กับคุณผู้ชมนะฮะวันนี้เดี๋ยวจะร้องเพลงอะไร
ร้องเพลงให้พี่ยิ่งยงค่ะผู้ชายในฝัน
นี่ไง นี่อยากจะร้องให้เขาอีกเหรอ
ในฝันเท่านั้นไงคะ
อ๋อในฝันเท่านั้น ได้ยินไหมว่าในฝันเท่านั้น ร้องคนเดียวเลยเหรอหรือว่าไง
ไม่ค่ะหนูขอตัวช่วยด้วยขึ้นเวทีนี้ทั้งทีหนูขอร้องกับพี่สาวของคนก็คือพี่ไฮายกับพี่จิ๊กค่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่จะร้องได้เหรอ
จะจะพาล่มเปล่า
อะไร
จะพาล่มเปล่า
คนนั้นน่ะตัวตัวเก่งเลยนะ
จริงเหรอพี่จิ๊กร้องด้วย
เชิญขึ้นมาดีกว่ามา
มามาพี่จิ๊กมาเลย
ตัวเก่งเลยนะ
สนุกสนาน
พี่ดีใจมีคนคบพี่
จ้ามาเลยมาเลยมาเลย
ขอบคุณค่ะ
โอ้แล้วมายืนใกล้ๆกัน
อ่ะขอคะแนนขอคะแนนนิดนึงครับ
ค่ะถ้า ชอบพวกเราสามคนนะคะชอบหรือไม่ชอบก็โหวตเถอะนะคะกดเลขสี่และพิมพ์มาที่สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดแปดแปดเชิญฟังให้เพราะค่ะ
เอาครับเชิญครับ
มาให้กับคุณลุงหนู คุณลุง
ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันที่น่าตบฝันฝันว่าพบผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งจูจี แล้วพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้ด้วยสิ เสียบหู ตั้งหลายหนเสียบหล่น เสียบหล่นตั้งห้าหกที
ว่าไงคะ
ตกใจตื่นมาสินี่
แล้วไงแล้วไง ทำไมคะทำไม ทำไมคะ
ตักแก่
เอาสิ คุณลุงยิ้มใหญ่เลย อ่ะตีห้า ตีห้าไม่ถึงก็ชวน
คิดทบทวนเรื่องฟันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิกกระซิกกระซิกน่ารักน่าตี เพียงมาออดอ้อสาว ทำสนองมากมี ฝันว่าคิดอยู่ว่างๆถ้าถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดก็หยุดลงปั๊บมันหนุบหนับหนุบปับ จับ จี ตกใจตื่นมาที่นี่
ว่ายังไงคะ
โอ้โห
คราวนี้อะไรอีกอะไรอีก ทำไมคะ
เล็กจัง
อะไรเนี่ย
ทุกอย่างเนี่ยเพื่อลุงหนูคนเดียว
เชิญดาราทุกท่านเลยครับเชิญดาราทุกท่านเลย
ครับ
และขอเชิญนะนักสู้ชีวิตของเราด้วยนะครับ มาเลยมาเลย
เชิญเลยครับ ครับ
เอาละฮะก็เป็นความสุขสนานนะครับคุณผู้ชมครับพบกับความอบอุ่นแบบนี้ได้ตลอดทั้งเดือนตุลาคมนี้เลยนะครับในโครงการที่ชื่อว่ารวมพลช่วยคนสู้ชีวิตนะฮะ นักสู้ชีวิตคนไหนนะครับจะได้รับการดูแลเยียวยาในฐานะที่คุณเป็นคนดีและเป็นตัวอย่างให้กับคุณผู้ชมนะครับเราจะต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับ
ถ้าหากอยากจะร่วมทำบุญนะครับด้วยการบริจาคทุนทรัพย์หรือสิ่งของก็สามารถติดต่อมาได้ที่
ครับบริษัท เจ เอส แอล Global Media จำกัดเลยนะครับขอขอบคุณศิลปินดาราของเราทุกท่านเลย
มาถึงช่วงคนหน้าตาดีมีคำคมครับ ข้าไม่หล่อเป็นประโยคบอกเล่า แต่ถ้าข้ารักเจ้าอ่ะเป็นประโยคบอกรักนะ
คุณผู้ชมครับพบกับความสนุกสนานแบบนี้ได้นะฮะตลอดทั้งเดือนนี้เลยนะครับในวันจันทร์หน้าสำหรับวันนี้
สวัสดีครับ
ท้อแต่ก็บอกตัวเองว่าต้องสู้นะต้องสู้เราต้องสู้คนอื่นที่เขาแย่กว่าเรายังมีเราต้องผ่านจุดนี้ไปให้ได้
เราจะตายไม่ได้เราต้องไปทำงานยังไงเราก็ต้องทำงานเราต้องสู้
เขาเป็นเพชรเหรอไม่ใช่เป็นหินไม่ใช่เป็นดินไม่ใช่เขาเป็นใครมาจากไหนไม่มีใครทราบแม้แต่ข้าพเจ้าผู้พากย์ก็ไม่รู้ไอ้บ้าเนี่ยเขาเป็นใคร
มองเห็นคุณค่าในตัวเอง จะเห็นชีวิตที่งดงาม